สวัสดีครับจากลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้ ก็หวยใกล้จะออกแล้วครับวันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 68 นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วครับแต่ดู ผมเป็นคนชอบเช็คนะครับบนโลกโซเชียลผมก็ต้องเช็ครายละเอียดต่างๆของ บุคคลต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องหวยเนี่ย ผมก็จะดูแอปคนอื่นเขาบ้างอะไรบ้างเราไม่ได้ไปลอกเลียนแบบหรือก๊อปปี้ใครหรอกแต่เราดูว่าที่มาที่ไปอ่ะทราบอยู่แล้วว่ามันต่างกันอยู่แล้วนะครับ เรามาเข้าประเด็นเลยดีกว่าจะไม่ยาวนะครับเพราะเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเบื่อ นะครับเข้าเรื่องเลยมีรับเขมร แล้วก็รับไอ้นี่เยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าใครมายังไงไอ้ อะไรนะรับอิสราเอลนี่แหละนะครับก็ไม่ได้ตำหนิเขาหรอกครับไม่ได้พาดพิงให้เขาเสียหายหรอกนะครับ เยอะแยะนะครับก็ ไม่ออกสักทีเป็นรับ อ้างเหตุผลว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะอ้างเหตุผลว่าปล่อยไปแล้วเขาจะอั้น เก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเก็บทำไมอะครับยิ่งปล่อยวันออกอะครับมันซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้คุณเก็บไว้เพื่อคุณต้องการซื้อคนเดียวให้มันได้ทั้งหมดทุกคนในกลุ่มของคุณเหรอ หรือยังไงแล้วค่อยมาปล่อยเขาตอนนี้ชาวบ้านจริงๆอ่ะที่เขาจะเดือดร้อนหวยคุณแม่นจริงอ่ะคุณจะอั้นไว้ทำไมคุณจะเก็บเพื่ออะไรดูของผมนี่ครับเปิดเผยเลยครับ ผมนี่เปิดเผยเลยเปิดเผยเลยนะครับ ลุงป่องมงคลโคราชนี่ว่าจะไม่ทำแล้วคลิปพิเศษเนี่ยครับ เปิดเผยเลยผมเขียนเลยนะครับเปิดเผยเลยไม่รับ ลุงป่องมงคลโคราชให้เบอร์โทรด้วยเลยครับ 0817252958 เนี่ย ถูกทุกงวดนะครับเนี่ยผมเขียนไว้หมดแล้วถูกทุกงวดนะครับ เอาไปเลยครับวิ่งบน6นะครับ3ตัวก็ใส่ไปเลยนะครับ586 086นะครับ แล้วก็2ตัวมี6หางด้วยกันนะครับมี76 86อยู่ข้างหลังแล้วนี่06 16 36 26นี่ตัดได้เลยนะครับ36 26เพราะ3กับ2มาบ่อยเหลือเกินถ้าท่านไม่ตัด ก็ซื้อไปเลย6หางนี่แหละครับ เลข3ตัวน่ะมันจะเข้าอยู่2ตัวแค่นั้นนะครับที่ผมให้ไปในหน้าจอตอนนี้คือ586 086เพราะหลักร้อยนี่มันจะมี2ตัวจากหนังสือหวยนะครับหลัก5แล้วก็หลัก0 ถ้าจะเอาลองไว้อีกตัวเป็น4หางก็คือซื้อ576 076แค่นี้แหละครับถูกแน่นอนแล้วมี6หางด้วยตัด36ออกตัด26ออกก็จะเหลือ4หางมันไม่เยอะครับมันไม่มากนะครับแค่นี้แหละเปิดเผยไปเลยถูกจริงไม่จริงอะไม่เกี่ยวกันหรอกครับอย่าไปอำไว้นะครับไม่ต้องรับหรอกครับไม่ต้องรับเปิดเผยไปเลยครับลุงป่องมงคลโคราช นะครับคุยกันได้ด่ากันได้ทัวร์ลงได้ครับ0817252958สวัสดีครับเปิดเผยเปิดเผยเปิดเผยไม่รับ